MG เตรียม SUV Hybrid ทุบตลาดเมืองไทย เปิดตัวเดือนหน้าราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ย่างเข้าสู่ไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้ง โดยระยะเวลาที่เหลือต่อจากนี้จนถึงสิ้นปี ค่ายยานยนต์แต่ละค่ายเตรียมแผนจะเปิดตัวรถยนต์ใหม่ไม่น้อยกว่า ห้า รุ่น หนึ่งในนั้นคือ MG มอเตอร์ ประเทศไทย ล่าสุดทางเราได้รับคำยืนยันจากทางค่ายแล้วว่าจะมีการเปิดตัวรถยนต์สปอร์ตครอสโอเวอร์ไฮบริดใหม่ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับรถยนต์ใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวนั้นคือ MG VS Hybrid ซึ่งก่อนหน้านี้มีการวิ่งทดสอบมาระยะหนึ่งแล้วในประเทศไทย โดยรวมการออกแบบภายนอกของรถนั้นมีความทันสมัยอย่างมาก อ้างอิงจากเวอร์ชั่นในจีนอย่าง Rowie totoro มาพร้อมกับสีตัวถังแบบ ทูโทน กระจังหน้าของรถเป็นแบบไร้ขอบลาย diamond cut ไฟหน้าเรียวเล็กติดตั้งไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวและไฟส่องสว่างในโคมเดียวกันส่วนด้านท้ายนั้นมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง พร้อมกับไฟท้ายที่ดูโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ต ขนาดมิติตัวรถนั้นจะมีความยาว สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยขนาดตัวรถนั้นจะมาเสริมช่องว่างระหว่าง MG แซด เอส และ MG เอส เอส เพื่อชนกับ Toyota Corolla Cross โดยตรง ด้านภายในของรถนั้นก็มีความสปอร์ตไม่แพ้กัน การตกแต่งนั้นค่อนข้างให้อารมณ์หรูหรา พร้อมกับกลิ่นอายของความสปอร์ตเล็กน้อย โดดเด่นด้วยหน้าจอแสดงผลการขับขี่และหน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบ Dual Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว บวก สิบสองจุดสาม นิ้ว พวงมาลัยของรถเป็นแบบทรงกลม สาม ก้าน พร้อมปุ่มสั่งงานแบบมัลติฟังก์ชัน ตำแหน่งคอนโซลกลางของรถนั้นประกอบไปด้วยคันเกียร์ไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ พร้อมแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย เบาะนั่งฝั่งคนขับนั้นปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือได้ สี่ ทิศทาง มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบเสียงรอบทิศทางจากยามาฮ่า ส่วนที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนั้นจุได้ สามร้อยแปดสิบสาม ลิตร และ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ลิตร เมื่อพับเบาะแถวหลังลง สำหรับขุมพลังขับเคลื่อนของรถนั้นคาดว่าจะเป็นขุมพลังเดียวกันกับที่ใช้ในฝั่งของประเทศจีน นั่นคือขุมพลังสี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถรีดพละกำลังสูงสุดออกมาได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานร่วมกัน ด้านราคาจำหน่ายนั้นคาดว่า MG VS Hybrid จะถูกตั้งค่าตัวไว้ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออ้างอิงจากรุ่นท็อปสุดของ MG แซด เอส ที่อยู่ราว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นเริ่มต้นของ MG เอช เอส นั้นอยู่ที่ราว เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อ MG VS Hybrid อยู่ใน segment ระหว่างกลาง และเป็นรุ่นที่ต้องชนกับ Toyota Corolla Cross Hybrid โดยตรง ที่มีราคาอยู่ที่ราว หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จึงคาดว่าราคาของ MG VS Hybrid นั้นจะมีราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสำหรับข้อมูลที่แน่ชัดนั้น หลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เราจะนำมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับ MG VS Hybrid คันนี้ หากเปิดตัวมาในราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท จะน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ